สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์นั่นเองนะคะ เริ่มต้นกันเลยนี่พี่ฟอร์เนี่ยได้ทามอยเจอไรเซอร์ทุกอย่างหมดแล้วนะ แต่พี่ฟอร์ไม่ทาครีมกันแดดนะ เห็นหน้าพี่ฟอร์ไหมคะ พี่ฟอร์เนี่ยน่าจะมีปัญหา อยู่2อย่างคือพี่ฟอร์จะมีตัวกระตรงบริเวณนี้นะ เห็นไหม แต่พี่ฟอร์ไม่แคร์เพราะว่าพี่ฟอร์ไม่อยากไปจี้ออก เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยเราต้องโดนแดดอะคือแบบถ้าไปจี้แล้วอะมันโดนแดดไม่ได้เลย แล้วก็แบบเหมือนเป็นมนุษย์ถ้ำอะซึ่งพี่ฟอร์ไม่เอาดีกว่า พี่ฟอร์นะคะจะเริ่มต้นด้วยการทา base ตัวนี้นะคะของมิลเล่เป็น base สีเขียว มีสารกันแดด SPF 30 PA บวกบวก พี่ฟอร์ก็จะย้ำไปตรงนี้พอ ตรงคางอะ เพราะว่าหน้าพี่ฟอร์ก็มีปัญหาแค่ตรงรอยดำกับรอยสิว ต่อมานะจ๊ะ เราจะใช้ BB นี่พี่ฟอร์จะเลือกใช้ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Whitening Rose นะคะ BB Cream Glowing Natural ก็คือมีสารกันแดดเท่ากับตัวเมื่อกี้เลย 30 PA บวกบวกนะคะ พี่ฟอร์จะใช้ BB ตัวนี้ผสมกับตัวนี้นะคะ ก็คือ Mille Rose Aura Collagen นะคะ ก็คือจะเป็นสีออกแบบ ชมพูอ่อนๆ มุกๆอ่ะ มันจะเป็นแบบทำให้หน้าแบบ bright อ่ะ แบบมีออร่าค่ะ พี่ฟอร์จะใช้ตัวนี้เนี่ย ผสมนะคะ แล้วพี่ฟอร์จะผสมกับ BB นิดเดียว1/3ก็ใช้ออร่านี่เห็นไหมใช้นิดเดียวไม่ใช้ไม่เยอะหรอก แล้วก็ตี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 ให้เข้ากัน นะคะ แล้วก็ลงไปเลยที่หน้า คือพี่ฟอร์เนี่ยหน้าตรงบริเวณหน้าเนี่ยใช้นิ้วเลยเนี่ยวันนี้ไม่ใช้ฟองน้ำอ่ะใช้นิ้วเลย เนี่ยเราอย่าเพิ่งลงแป้งนะ เพราะว่า เคยสังเกตไหมว่าถ้าลงแป้งไปเลยอะเรารีบกดไปอะหน้ามันจะเป็นคราบ พี่ฟอร์ก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะ อย่างเงี้ยที่สะอาดนะ กดไปที่หน้า เพื่อดูดความมันออกไป เพราะพี่ฟอร์เป็นคนผิวผสมนะคะ ต่อมานะจ๊ะ พี่ฟอร์จะใช้ตัวนี้เลย นี่นะคะเป็น Mille Super Collagen Rose ก็คือเป็นแป้งนะคะ นี่พับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ พี่ฟอร์ก็เอาแป้งเนี่ยค่อยๆกด ไปกับพับนะคะ ให้ทั่วหน้า เราจะมาเขียนคิ้วกันนะ ตัวนี้เลยพี่ฟอร์ใช้ของมิลเล่ดินสอเขียนคิ้วนะคะ สีน้ำตาลเข้ม เราจะแบบไม่เขียนเยอะอะไรมากมายนะ เพราะว่าวันนี้แบบว่ามันจะเป็นลุคธรรมชาติอะ พี่ฟอร์ก็จะแค่วาดไปตามโค้งคิ้วธรรมดาพอ ไม่ได้เน้นให้มัน เป๊ะอะไรเพราะว่ามัน อยากให้มันดูธรรมชาติอะค่ะ ก็คือเน้นหางนิดนึงเพราะว่าคิ้วพี่ฟอยุ่งอะแล้วก็ใช้อีกด้ามหนึ่งที่มันเป็นแป้งอะปัดไป เราจะมาแต่งตากันนะคะ เราจะใช้สีอ่อนตัวนี้นะ ตัวนี้นะเป็นของ Revlon ในใต้คิ้วเน้นไปที่การ ใช้แปรงนี้นะคะของ Laura Mercier นะคะ Eyeliner Fat Eyeliner ฉีดกับสเปรย์น้ำแร่นะคะ หรือน้ำเปล่าก็ได้นะ ใช้กับสีนี้เลยนะคะของ Revlon ทาไปทั่วเปลือกตาเพื่อให้สีมันชัดยิ่งขึ้น มาถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูหวานๆนะ เสร็จแล้วก็ เบน ต่อมาเราจะคัดเบ้ากันด้วยตัวนี้เลยของ Mille นะคะ Black Gel Eyeliner Waterproof หลับตานะ แล้วก็วาดไปที่ใต้ตา ใช้กระแปรงหัวมนๆนี้นะคะ Round Smart ในการเบน แล้วก็เบนให้มันไอ้นี่กัน แล้วก็ใช้สีชมพูเมื่อกี้นี้ทาให้ทั่วขอบตาล่าง แล้วก็ใช้ gel liner ของมิลเล่สีขาวไข่มุก มาที่หัวตา ขนตาเพื่อความสวยงาม แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ นี่เลยของมิลเล่ชื่อรุ่นว่า Forever Black Pen Eyeliner Waterproof นะคะ แล้วก็ใช้นะคะ ตัวเมื่อกี้ที่เราใช้ขัดเบ้าเนี่ยเขียน waterline เขียน inliner ปัดมาสคาร่านี้ใช้ของ Estee ปัดทั้งขนตาบนนะคะ แล้วก็ขนตาล่าง ติดขนตาปลอมนะคะ1คู่ ติดขนตาบน1คู่นะคะ แล้วก็ติดขนตาล่างนะคะ แค่ตรงหางอย่างเดียวนะ ต่อมาเราจะมา contour หน้ากันนะคะ วันนี้พี่ฟอร์ใช้ของนา เราจะ contour ไม่หนักนะคะ เพราะว่าลุคนี้จะดูออกแนวแบบธรรมชาติ ไม่รู้ว่าธรรมชาติลงโทษหรือเปล่า สามารถแต่งตามพี่ฟอร์ได้หมดเลย แต่ไม่จำเป็นต้องติดขนตาปลอมก็ได้นะ โดยเฉพาะถ้าใครที่มีขนตาที่เด้งดึงดังอยู่แล้วเนี่ย แค่ปัดมาสคาร่าก็เอาอยู่แล้วค่ะ วันนี้ shading กันเบาๆ เพราะว่าไม่อยากหนักมาก เอาเบาๆพอ แล้วก็สีขาวตรงนี้นิดนึง แล้วก็ปัดแก้มกันเลยนะคะของ L'Oreal สีชมพูอ่อนๆพอ เพราะว่าวันนี้ปะแนวเราจะแบบ มาแนวหวานๆนะคะ ต่อมาเราจะใช้ไฮไลท์สีขาวนะแต้มตรงนี้นิดนึง ต่อมาเราจะมาทาลิปสติกกันนะคะ ตัวนี้เลยสีชมพูของ Ashley คือถ้าเราอ่ะไม่ติดขนตาปลอมอ่ะมันก็จะดูธรรมชาติมากกว่านี้นะ แต่อันนี้พี่ฟอร์เนี่ย คือต้องการให้มันแบบดูสะพรึงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ howto แต่งหน้านะคะ ให้ดูสวยธรรมชาติ ธรรมชาติไหมคะ หรือว่าธรรมชาติลงโทษ คือว่าลุคนี้เนี่ยแต่งได้ไม่ยากเลยนะ แต่คือว่าพี่ฟอร์เนี่ย จริงๆอ่ะถ้าจะเป็น everyday look ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องติดขนตาปลอมก็ได้นะคะ แต่พี่ฟอร์ต้องการให้มันดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น ขอขอบพระคุณนะคะ เครื่องสำอางมิลเล่นะคะ ที่ได้ส่งของมาให้พี่ฟอร์ได้ลองเล่นนะคะ พี่ฟอร์ก็เลย create ลุคนี้มาว่าแต่งหน้าให้ดูสวยธรรมชาติดึงดูดดูน่ามองอะค่ะ ส่วน Contact Lens Face Look One Daisy Blue แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ